3 ขั้นตอนง่ายๆที่จะทำให้คุณผ่านทุกอุปสรรคในชีวิตของคุณนะคะ 1 เลย คุณต้องเป็นคนที่อดทนรอได้ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าเรื่องราวต่างๆ ที่คุณคิดว่าเป็นอุปสรรคหรือว่าบทเรียนของชีวิตบททดสอบนั้นเข้ามา เพื่อทำให้คุณเก่งขึ้น ดังนั้นแล้วคุณต้องอดทนรอได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราเจอเรื่องราว เจอบททดสอบ เจออุปสรรคมามากมาย แล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ดังนั้นแล้วต้องอดทนรอนะคะ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี แบบง่ายๆสบายๆแน่นอนค่ะ และสิ่งที่2เลยนะคะ วันนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าการที่อุปสรรคเข้ามาในชีวิตของคุณนั้น คุณอย่าให้ค่าให้พลังงานกับอุปสรรค ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ คือปล่อยวางฝึกฝนนะคะ ปล่อยวางและจงรู้และหาข้อดีในทุกอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของเรา เพราะจริงๆแล้วเขาเข้ามาเพื่อทำให้เราดีขึ้นเก่งขึ้นนะคะ จงหาข้อดีในทุกบททดสอบทุกอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของเราค่ะ และสิ่งที่3เลยนะคะ วันนี้คุณต้องคอยให้กำลังใจตัวเอง ชื่นชมตัวเองนะคะ ว่าเราเก่งและเราเจ๋งขนาดไหนนะคะ ที่พาตัวเองผ่านได้ทุกบททดสอบ ทุกเส้นทางทุกอุปสรรคนะคะ นี่แหละ 3 ข้อนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้เราผ่านทุกบททดสอบในชีวิต ผ่านทุกอุปสรรคในชีวิตได้แบบง่ายๆสบายๆ จงอดทนรอให้ได้นะคะ และรู้ว่าทุกอย่างมีข้อดีเสมอค่ะ และเราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าตัวเราเก่งและเจ๋งมากขนาดไหนนะคะ แล้วเจอกับ krusunny TV ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ